กีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาที่ยอดนิยมมาก ปรากฏว่าปีนี้คนที่ชนะแชมป์โลกสนุกเกอร์คือคนจีนครับ ชื่อว่านายจ้าว ซินถงฮะ ก็เหมือนกับบราซิลครับ ขึ้นมาเป็นแชมป์ปิงปองได้ยังไง ปิงปองเป็นของคนจีน แต่เขาโดนแบนไป 20 เดือนนะครับ หลังจากที่เขาไปพัวพันเรื่องการพนันครับ ก็น่าคิดนะครับว่าหลังจากโดนแบนไป 20 เดือนแล้วเนี่ยทำไมเขากลับมาได้ ตอนนี้มันมีสิ่งหนึ่งที่เราผมมันน่าสนใจนะฮะว่าตอนนี้ปิงปองเป็นกีฬาที่คนจีนครองตำแหน่งมานานจนไม่รู้จะนานยังไงกลายเป็นปิงปองคือสัญลักษณ์คือประเทศจีนแล้วครับครองแชมป์โลกมานานครับปีที่แล้วครับโลกมันมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยครับ จีนครับแพ้ครับ แพ้แชมป์โลกแพ้ตำแหน่งแชมป์โลกตกไปให้คนบราซิลคนหนุ่มตามรูปนะครับ สุดยอดครับว่า คนบราซิลที่ ผิวๆดำๆเนี่ยครับเอาชนะคนจีนในเรื่องปิงปองเป็นแชมป์โลกได้ แล้วรอง3คนเป็นคนจีนหมดเลยครับ แพ้บราซิลนี่คือเสน่ห์ของกีฬานะครับมันก็ต้องมีเปลี่ยนบ้างคุณจะเป็นแชมป์ตลอดกาลได้ยังไงตอนนี้ ก็จะเห็นสิ่งที่เรียกว่าแชมป์โลกบราซิลปิงปองคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะอะไรผมอยากเปรียบเทียบกับเกมสนุกเกอร์หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ผมรู้จักมันดีครับเกมสนุกเกอร์ผมก็เคยเล่นอยู่บ่อยๆแต่เล่นไม่เก่งโชคดีที่เล่นไม่เก่งนะครับมันก็เลยไม่ติด เพื่อนๆผมติดสนุกเกอร์กันโอ้โหสมัยผมหนุ่มๆนี่สตีฟเดวิสนะฮะ ต๋องสิทธิ์ชอยเนี่ยอะไรเนี่ยฮะโหดังมากและทำให้วัยรุ่นทั่วประเทศไทยเนี่ยเห็นกีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาที่ยอดนิยมมากเล่นกันทุกวันนะครับเพื่อนผมก็เล่นกันทุกวันนะครับเล่นพนันด้วยครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดในรุ่นผมนะครับจะมีสโมสรสนุกเกอร์เนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มเมืองตอนนั้นก็เป็น ช่วงแห่งความรุ่งเรืองตอนนี้ก็หายไปนะสตีฟเดวิสก็เป็นแชมป์โลกอยู่กี่สมัยช่วงนั้นนะ ก็ดังมากนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าปีนี้นะฮะปรากฏการณ์เหมือนกับปิงปองนั่นแหละครับเกิดขึ้นที่ผ่านมาตลอดกาลนานนะครับเป็นฝรั่งทั้งนั้นแหละครับที่เข้าไปชิงแชมป์โลกอะไรกันระดับอะไรกันนะปรากฏว่าปีนี้คนที่ชนะแชมป์โลกสนุกเกอร์โลกคือคนจีนครับชื่อว่านายจ้าว ซินถงฮะแชมป์โลกชาย ปี 2025 เนี่ยครับเอาชนะ อังกฤษไปได้คนที่เข้าไปชิงแชมป์โลกเชื่อไหมครับว่ามีคนอังกฤษอยู่ทั้งหมด15คนมีคนจีน10คน <laughs> และชาติอื่นๆอีก10คนอะไรประมาณนั้นที่เข้าไปใน รอบ final นะครับคนจีนเป็นแชมป์โลกได้อย่างไรนะและคนจีนทำไมเยอะขนาดนั้นไปแข่งขันตั้ง10คนนะในบรรดา30คนที่เข้าไปแข่งมีคนจีนอยู่10คนนะแล้วก็เอาแชมป์โลกมาได้แชมป์โลกหญิง ก็เหมือนกันครับนางไปอยู่รู่นางสาวไปอยู่รู่นะครับก็เป็นแชมป์โลกหญิง ชนจีนคนแรกเหมือนกันครับ อันนี้ก็เรื่องแปลกก็เหมือนกับบราซิลครับที่ว่าขึ้นมาเป็นแชมป์ปิงปองได้ยังไงปิงปองมีของคนจีน แชมป์โลกเป็นคนบราซิลได้ยังไงนะรองแชมป์3คนเป็นจีนหมดแต่แชมป์โลกเป็น บราซิลอันนี้ก็เหมือนกันสนุกเกอร์รองแชมป์เป็นฝรั่งหมดเลยฮะ 5-6 คนข้างล่าง ข้างบนเป็นคนจีนคนเดียวที่เป็นแชมป์โลกนะครับผมก็อยากจะคิดว่าในประวัติของนายเจ้าซินธงเนี่ย น่าสนใจนะครับเพราะว่าครูเขาคือออนี่ ออซูริแวนนะครับดังครับดังมากออนี่ออซูริแวนนี่ผมก็รู้จักดีครับเป็นอาจารย์ของเจ้าธงนั่นเองและเขาก็ปราบออนี่ซูริแวนในรอบรองชนะเลิศเข้าไปชิงแชมป์โลกกับมาร์ควิลเลียมครับแชมป์โลก3สมัยครับ ชนะไปด้วย18-12 เฟรมนะครับประวัติในเจ้าธงในเจ้าซิงธงเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหานะครับตอนนี้เขาอายุ28นะครับแต่เขาโดนแบนไป20เดือนนะครับหลังจากที่เขาไปพัวพันเรื่องการพนันครับ นะฮะการพนัน ที่เรียกว่ามีการแข่งขันแล้วก็มีการล้มคล้ายๆล้มบอลเขาไม่ไปมีส่วนร่วมในการ ล้มสนุกเกอร์นี่แหละครับ เขาก็เลยโดนแบนไป20เดือนนะครับก็น่าคิดนะครับว่าหลังจากโดนแบนไป20เดือนแล้วเนี่ยทำไมเขากลับมาได้ก็ได้รับการให้อภัยนะฮะเพราะเขาก็ไม่ได้เป็นคนทำโดยตรงครับเขาอาจจะมีส่วนร่วมเป็นผู้สนับสนุนอะไรประมาณนั้นนะก็ทำให้เขาโดนแบนไปแล้วก็คนจีนก็เลยสนับสนุนเขาขึ้นมาเป็นแชมป์โลก ใหม่ที่เขาเรียกว่าเป็น อุทาหรณ์อย่างหนึ่งว่าคนล้มเนี่ยก็อาจจะลุกขึ้นมาใหม่ได้ถ้ามีความตั้งใจจริงนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเขา เป็นคนจีนที่เรียนรู้กีฬาสนุกเกอร์จากคนไทยนี่แหละครับและพัฒนาเป็นเจ้าสนุกเกอร์โลกนะฮะคนจีนมีความมุมานะทุ่มเทไม่ว่ากีฬาใดๆนะครับเขาก็สามารถที่จะ เอาชนะ มันได้ก็แต่ว่าที่ผมพูดนะฮะจีนก็เคยพ่ายแพ้ครับ ที่ปีที่แล้วนี่จีนพ่ายแพ้กีฬาปิงปองเสียแชมป์โลกให้กับนักกีฬาบราซิลฮิวเกอร์ โกลาดาลาโน ก็เป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติของกีฬาครับมันถึงจะสนุกนะครับถ้าจีนชนะตลอดมันก็น่าเบื่อครับก็ต้องมีการให้ชาติอื่นชนะบ้างแล้วก็มีการแข่งขันที่ยุติธรรมนะก็แสดงว่า ทุกอย่างมันอยู่ที่พรสวรรค์เหมือนกันนะครับการฝึกฝนและพรสวรรค์นะการที่แชมป์โลกเสียไปให้กับบราซิลก็เป็น รอยอันหนึ่งครับที่จีนจะต้องพัฒนาตัวเองว่าอย่าให้ตกมาตรฐานนะครับในโลกแห่งธุรกิจจีนเองก็พยายามจะกลับมายิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์หลายพันปีที่จีนสูญเสียความยิ่งใหญ่ในศตวรรษที่สูญหาย100 ปีที่ผ่านมาจีนก็แพ้ เรื่องธุรกิจมาตลอดนะครับจนณวันนี้ตั้งแต่ปี 2000 จนถึง 2025 เนี่ยจีนก็ฟื้นตัวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางด้านธุรกิจนะครับเราก็จะให้เห็นว่าประวัติของนายเจ้าซินธงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นแรงจูงใจนะฮะของคนทั่วโลกนะครับที่ว่า จากคนที่ล้มลงไปแล้วสามารถลุกขึ้นมาใหม่ได้เขาก้าวจากศูนย์เลยนะครับหลังจากเดือนกันยาปีที่แล้วเนี่ย2024เนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์อะไรสักอย่างเลยนะครับเขาเริ่มจากศูนย์เลยครับแข่งตะลุยแข่ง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 ชนะตลอดครับจนเข้าสู่ชิงแชมป์โลกจาก เป็นคนเดียวในโลกนะครับ ที่เป็นนักกีฬาสมัครเล่นและมีสิทธิ์เข้าไปแข่งนักกีฬาอาชีพสนุกเกอร์โลกและชนะเป็นแชมป์โลกมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือเขามีความมุ่งมั่นนะครับ เขาทะยานขึ้นมาตอนนี้เป็นอันดับ 11 ของโลกได้รับรางวัลไป 22 ล้านบาทนะฮะแล้วขึ้นมาเป็นผู้ที่เป็นนักกีฬามืออาชีพจากนักกีฬาสมัครเล่นนะครับ ในมาร์ควิลเลียมวัย 50 ปี ก็บอกว่าผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะ ผมคิดว่าเขาน่าชื่นชมนะ เขาไม่ได้เล่นมา 2 ปีกลับมาแล้วเขายังสามารถยำรอนนี่กับยำผม <laughs> ยำทุกคน สู่แชมป์โลกได้อย่างไรนะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าในสังคมจีนเนี่ยมันมีการแข่งขันสูงมาก คนจีนเปลี่ยนไปมากครับ สมัยก่อนผมก็ดูถูกคนจีนนะฮะว่าโอ้โหมันแย่จริงๆเลยไม่มีวัฒนธรรมไม่มีกิริยามารยาทนะฮะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ว่าเขาแล้วครับ ผมเริ่มรู้สึกว่า คนที่ดีๆก็เยอะนะฮะคนที่มีน้ำใจมีมารยาทสมัยก่อนเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่คนจีนไร้มารยาทไร้น้ำใจที่สุดเลยครับโหดที่สุดเลยครับ ผมก็เข้าใจเขาเนาะแต่ตอนนี้เขามีเงินแล้วเขามีเวลาแล้วเขาก็เริ่มพัฒนาตัวเองขึ้นสู่มาตรฐานโลกก็คือดีขึ้นนะฮะ